สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับ
น่าชุบคอนนะ
วันนี้ก็อยู่กับ map Erangel นะครับผมเป็นอีเวนต์นะครับ
ตัวชุบ ตอนไหน
ก็ รู้สึก แรงใกล้รีแล้วนะทุกคนผมก็เลยรู้สึกว่าอยากมาเล่นอีเวนต์สักครั้งนะครับ
ที่สตีน ได้เป็นแข่ง
เดี๋ยวอีเวนต์มันก็หายไปละ <laughs> เลยฟื้นความทรงจำนิดหน่อย โอเคอันนี้ผมมากับ แชทโลกนะครับผม ลงตรงไหนดีอะล่อนไป ตรงกลาง เดี๋ยวผมล่อนไปตรงกลางแล้วกันทุกคน เหมือนว่าข้างหน้าเราเขาจะลงตรงลานปลาลองนะครับลานปลาลอง
ตัวมา
โอเค ไม่ได้ AK สวยเลย มีอีกตัวกำลังเข้ามานะทุกคน
ดูปืนอะไรเนี่ย
โอเคซ้ำตัวนี้ก่อน เหมือนจะได้ยินข้างนอกนะครับขวามือเรา อุ้ยตัวน็อก อุ้ยซ้ายมา เอาสวยคนละตี้ด้วย อันนี้คิวฟรีผมวะเนี่ย เหมือนจะอยู่หลังกล่องข้างหน้านะครับตรงนี้มีนะเพื่อน ตรงไม้ผม เขาวิ่งออกมาแล้วทุกคนสแนปได้นะ AK โคตรแรงอ่ะ ต้นเกมนี่ ใครจับได้ AK นี่ถือว่าโกงมากนะ ไม่มีเกาะ2นัดอาจจะล่วงได้นะครับ2นัด3นัดอะ ทอมมี่ทอมมี่ เดี๋ยวผมระเบิดเข้าประตูนะทุกคน มีคนอยู่ตรงนั้นอยู่นะ โอเค ไม่น็อกไม่ระเบิดต่อนะครับเปลือง เดี๋ยวผมไปรวมกับเพื่อนก่อนนะ รู้สึกว่าเพื่อนเขาจะเอาด้านซ้ายนะครับ อ้าว มาแล้วเพื่อน มาไม่ทัน ตรงไหนเนี่ย ข้างล่าง ขอโทษเลยครับ มาไม่ทันเอ้ยอีกตัว เอ๊ะอันนี้ศพเพื่อนเหรอเนี่ย <laughs> เก็บไปเยอะเลย
ใช่เขาโยนระเบิด
ตรงเบอร์4เหรอ
เรื่องนี้มีตัว
โอเคครับ
ไม่ไหนวะ
สวย
อืม
โซกุล8อุ๊ขวาก็มา เดี๋ยวผมจัดการตัวขวาให้ครับ
ทำยาแป๊บ
เหมือนจะจอดหน้าเรานะ ตรงระเบียงชั้น2ปะ เราเนียดได้นะครับ โอ้ปลาไวไป นี่เขาโดด น็อก
โอ้ สวยผมเกือบโดนแฟลช
โอเค ลูกซอง เฮ้ย ใครอะ
ไม่ไหน
เดี๋ยวผมบินไปอยู่เพื่อน อ๋อสวยครับ เดี๋ยวผมซ้ำให้ เอา AK ซ้ำแล้วกัน ประหยัดกระสุนลูกซองไว้ก่อน
เฮ้ย มันมาหาผม
โดนอยู่นะ
โอเคไม่ปั๊มยาด้วย
โหโดนหัวอีกอะ โอ้โห ซ้ำหมดเลย น็อกครับ หมดแล้ว หมดอีเวนต์แล้ว <laughs>
เข้าไปเรียกได้ปะเข้าไปเรียกข้างในได้
เอ้ยได้ ยังไม่มีคนกด
น่าจะบอกให้ออกวงก่อน
โดด3จังหวะ ขึ้นข้างบน ข้างหน้ามีบอทอยู่ เฮ้ย ได้ยินเสียงเท้าทุกคน บ้านนี้มีตัว ชั้น1เลย อุ้ย หลัง
มาอยู่
เดี๋ยวเหยียบ ขอบบ้านชั้น2นะครับ ปีนเข้าไป อ้าว คนนี้ขโมยรถเราเฉยเลย ช่วยด้วยเพื่อน มีคนขโมยรถผม อีกคนอยู่ตรงไหนเนี่ย
ในบ้านชุบเหรอพี่
ไปเอารถไป
อยู่บ้านชุบครับ ขี่ไปบ้านชุบ
ก็จะมีคนไทยอยู่นะเฮ้ยห้องไทยอะไร
ขี่รถ
ไม่ไม่คือที่เมื่อกี้ค่ะเรามันอยู่ตรงนี้มันอยู่นอก
เฮ้ยขับมาแล้ว
แล้วมันย้ายไป มันย้ายไป UAE ค่ะเราก็ย้ายไป
เรารอหลังต้นไม้นะทุกคน
เกาหลี แต่ก็ไม่เจอ
ยิงตัวไกลดีกว่านะครับ
กัน
เราไม่ได้ย้าย
วิ่งละ
มัน มันตอนนี้ไม่โผล่ใช่ไม่ใช่หรอ มันไม่ได้ปะวะ
สวย นี่
มองเท่งแน่เพื่อนฉัน
ยังไม่ตายเพื่อน
ที่มันหินจะล้มมันหินจะล้ม มันหินกบล้ม
เหลืออยู่เสาชุบมั้ง
อารมณ์
ว้าย
ใครวิ่ง
นี่นี่นี่มันอยู่นี่
สวย
บอกว่าฉันนั้นคนไม่ดี
เดี๋ยวขอถอยรถไปเก็บของแล้วกัน <laughs> ต้องถอยเอา
ขอเชิญไม่มือครับ
มันกำลังจะมาชุบไม่โผล่มีก็
หลังคา
ลองดูลองดู
มาบ้านไหน
มาแล้วเพื่อน อยู่ไหนอะ เอ้า ต้นไม้สกัดรถผม สวยครับ
มาบ้าง
รอ
เอ้ยบ้านฟ้ามี อุ้ยบ้านฟ้าโคตรเจ็บเลย บ้านสองชั้นอะใกล้ๆเบอร์4เลย เขาน่าจะอยู่ห้องเล็กนะครับ นี่ไง จะปีนหนีเราเหรอนาย
ผมโคตรรำคาญเลย
เดี๋ยวไปยิงช่วยเพื่อนก่อนนะ เฮ้ย โดดไม่ได้ ออปติมัส <laughs> ออปติมัสจะแตกแล้วอะ อุ้ย
จะแตกมันจะแตก
สวยครับ เรียบร้อย
กระสุนพี่แดงเบอร์สองลงลง
แตกโคตรไว
แตกโคตรไว
ยังไม่ทันอะไรเลยแตกแล้ว
มีบักกี้ตรงนี้ด้วยนะ เพื่อนก็แตกไวเกิน
<laughs>
ดุดันอะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงบ้านงูเห่าทุกคน หายไปไหนแล้วรถจอดนี่ คนอยู่ไหน ใช่คนปะวิ่งกลางทุ่ง
ปะ
อ้าว โชกุนแปด <laughs>
ที่เมื่อกี้เราได้ที่อะไรนะ
คนในอีเวนต์เลยดีกว่า
พวก จักรยานอะไรเงี้ย
บนเขารถฮอกมีรถจอดนะครับ
แล้วแต่เพื่อน
น่าจะมีคนนะ
แล้วแต่ความขยันแล้วแต่ความขยันเพื่อน
มีคนหนึ่งหน้าผม
มีจะโคมีจะโคมีจะ
อุ้ย
โว้
สครูยิงกันอยู่เลย มัน
โค
บึ้มบึ้ม
อุ้ยบนหลังคาบนหลังคา
หลังคาเขียว
หน้าเราเลยทุกคน
หลังคาเขียวหลังคาเขียว
โดดยิงได้นะ คนเดียว
อุ้ยหลังคานี้ก็มีว้าว
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
ไม่ใช่ตรงช่วงไม่ทันอยู่แล้ว
ไม่เห็นนะ คนนี้เขายิงมาจากไหนเนี่ย อ๋อ ชั้นหนึ่งนะครับ ตึกขาวชั้นหนึ่ง เนี่ย
ตัวมันโดด
ไม่ไหน
โอ้โหโคตรเจ็บ เพราะว่าถ้าเป็นปืนออโต้นี้เขาตายแล้วนะ
ปีนมาหาพี่ชาย
ไม่หมด
ปีนมาหาพี่ชาย ปีนเข้ามาเลยขึ้น
โอ้ยจิ๊กซอว์เหรอ
ซัด
อืม
จิ๊กซอว์มีตัว ตีหนึ่งเลยปะนะ หลังคาเลยทุกคนดาดฟ้า
ด่านฟ้า
เออ
ตึกซ้ายก็มี
ว่ามัน ใช่
Watch out!
แบบ
มีบางคอมเมนต์ก็
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เดินไป2 เมตร
ถามผมนะว่าทำไมไม่ชอบเล่นคูณ6ทำไมไม่ชอบเล่นคูณ4บางทีบางระยะมันก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะใช้คูณ4คูณ6หรือคูณ3เอาตัวนี้ก่อนนะ
มีตัวอยู่
เจ็บมากเลยไม่น็อกเฉยเขาสวนมาทุกคน คือบางระยะ มันไม่จำเป็นต้องใช้คูณ6หรือคูณ4ก็ได้นะ
หาไม่รีบครับ
ผมว่าแค่คูณ3ก็พอแล้วนะ
อ๋อนี่
จริงๆผมก็เล่นได้ทุกสโคปแหละแต่แล้วแต่เกมอะ บางทีผมเบื่อคูณ
เฮ้ยเหี้ยจะได้ตัวมันมีคนขับรถไปแล้ว
3 คูณ4ผมก็ไปเล่นคูณ6เบื่อคูณ4คูณ6ก็เลยมาเล่นคูณ3
อุ้ยโอ้ ไอสัตว์
มีคนยิงเราอะทุกคน อยู่ตึกไอ้ข่าวเลยด้วย
I'm recalling a teammate.
ชั้น3นะครับ
มันไปบ้านโจมันไป
ผมครับ
Thanks.
มันมีตัวขับรถออกมาไปแล้ว
จริงๆสโคปที่ผมเล่นก็ไม่ตายตัวนะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
โอ้
เหมือนจะมีคนหนึ่งนะครับในบ้าน
ถ้าอยู่บ้านชุบอะ
อือหือ
อุ้ย2คนเลย เนาะ แล้วก็ตึกขาวน่าจะชั้น3นะครับ เนาะ
เดี๋ยวใครเอารถเรามาฮัลโหลหัวไล่
มาต่อเรื่องสโคปนะไอเรื่องสโคปนี้ผมไม่ติดนะครับว่าจะเล่นคูณ6หรือคูณ3ทั้งที่คูณ6เอามาลดเหลือคูณ3เหมือนเดิมนะ
มันชุบกันติดหมดเลยเหรอ
ของ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ อาจจะเป็นตรงเป้าหรือไม่ก็
เฮ้ย อะไรอะไร
ศูนย์เล็งอะ น่าจะเกี่ยวกับการศูนย์เล็งอะไรสักอย่าง ทั้งที่ความไวมันก็ใช้แค่ความไวคูณ3นะครับถ้า ลดจาก6ไปคูณ3นะ
มันน็อกหนึ่ง
อัลติมัติฆ่าเพื่อนแล้วทุกคน
เชื่อเดี๋ยวมาฝั่งแล้ว
โอ้ ผมเข้าบ้านแล้วกัน เดี๋ยวเอาลูกซองยิงออปติมัสก็ได้นะ น่าจะเร็วกว่า ฟันผมโดนเฉย ตายไหม สวยครับ
เขาเรียกตัวเดิมเลย
อุ้ยแม็ก50ไม่ชอบเลย ตัวนี้มี buggy เข้ามาเพื่อน buggy มาบ้านนี้นะ
ชอบชอบชอบ
ไม่เคย
โอเคครับ buggy ออกมาซ้ายนะทุกคน
อุ้ยโดนสองนัด
เหมือนล้อจะแตกนะครับ น่าจะจอด
เป่งเป่ง ปงเป่ง
จอดแล้ว
นอกแล้วจะนอกแล้วอ่ะ
หน้าผมเลยนะ
เจ็บมากอ่ะ
โดน น็อก
เฮ้ยนี่ไงรถไฟ
airdrop ฉัน เอ้ย น็อกหนึ่งครับ เฮ้ย ออปติมัส
ไปยิงมัน
ออปติมัส บังเป้า
เหลือตัวเดียวกูฆ่าตัวตายได้นะ
ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวเอารถไปเติมน้ำมันก่อนนะ
คงไม่ใช่เหล็กๆ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
น่าจะได้หานานนะ
เฮ้ยนี่ไงบักกี้มาหาแล้วเนี่ย
ไหนเพื่อน โอเค ผมบินไปนะ
โอ้ยยังแตกยังแตก
บินตาม อยู่ตรงหินเลยครับ ตาย
เป็นรั่ว
โอ้โหอย่างไว
เย็ด แล้วได้ดูแอนิเมชันแบบนี้ด้วย ปกติผมจะกดข้ามนะ <laughs> เกมนี้ผมไม่กดข้ามแล้วกัน
ใครยังทำเบอร์สามไม่แจ้งด้วยนะบอกไว้เลย
อยากเห็นการต่อสู้ เอ้ย การต่อสู้เหมือนกันนะ การต่อสู้เฉย ทำดีเหมือนกันนะทุกคน เย็ด โคตรเท่ โอเค คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโค้ดปุ่มโค้ดคอมไว้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย